ข้อ3เป็นยังไง
อ้าวต้องก็คือคบเพื่อนดีด้วยดิ
ครับ
ถึงบอกว่าถ้าเกิดเองไปเลือกเพราะตรงนี้แม้แต่พระพุทธเจ้า
ครับ
ก็ยังบอกอาจารย์ การคบเพื่อนนี่เองก็คบเพื่อนที่ดี
ครับ
ว่าเพื่อนไหนที่จะพอที่จะพึ่งพาอาศัยเวลาตกทุกข์ได้ยากเขาจะคอยแนะคอยนำคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ นั่น
อย่างนั้นเพื่อนนี่ก็สำคัญโยม
ครับ
สังเกตไหมคนบางทีลูกเองเสียเพราะอะไรเรา มันชวนไปทางโน่นทางนี่นี่เห็นไหมเรา
ครับ
การคบนี่ก็ถือได้ว่ามันก็มีคือกัน
มีกัลยาณมิตร
ใช่
คบคนพาลพาลพาไปหาผิด
คบบัณฑิต
บัณฑิตพาไปหาผล
นั่น
คบคนชั่วพาตัวอับจน คบคนดีก็ให้ผลจนวันตาย ถ้าเกิดเราคบคนดีๆ
ครับ
เขาก็พาไปทำแต่ในสิ่งที่ดีไปทำกิจการร้านค้าร้านขายก็เจริญ ไปทำกิจการสมมติไปปลูกผลไม้รากไม้
อะไรที่ได้กำไร
เขาก็แนะนำแต่ในเรื่องดีๆ
บอลจะได้กำไร
แต่ถ้าไปคบเจ้าคนที่ไปค้ายาบ้า ไปค้าฝิ่นเฮโรอีนต่างๆ
โอ้
ก็จะทำพาเราลำ อับจนต่างๆ
ใช่
ทำให้เราอับเฉาทำให้เราต้องไปยากจนคนแค้นถูกตำรวจจับ
นั่น
นั่นเรียกว่าคบคนไม่ดี
ครับ
โอ้นี่ต้องมีกัลยาณมิตร
กัลยาณมิตรหรือว่าหรือจะมีพวกมิตรหมู่บ้านชาวบ้านเองก็ด้วย
ครับ
นี่แหละถึงบอกได้ว่า บางสิ่งมันผิดเขาก็จะคอยหาม
ครับ ครับ
อันไหนถูกเขาก็คอยสรรเสริญ ดีแล้ว
ครับ
นี่คือเพื่อนนี่ก็สำคัญ
นี่คือขยันหารักษาดี
ครับ
มีกัลยาณมิตร
ครับ
และข้อที่สี่
อ้าว
เลี้ยงชีวิตเหมาะสมเป็นไง
ก็คือเรื่องชีวิตที่เหมาะสมอันที่ถูกที่ต้อง
ครับ
อันที่ควร อะไรผิดตัวบทกฎหมายบ้านเมือง
ครับ
เราก็หลีกเลี่ยงตรงนั้น มันจะทำให้ครอบครัวของเรานะอาจารย์
ครับ
จะไม่เจริญรุ่งเรือง
ครับ
ตรงนี้ก็ถือได้ว่า
ครับ
สัมมาอาชีวะ
เลี้ยงชีวิตเหมาะสมสัมมาอาชีวะ
ใช่ ครับ
นั่นก็คือว่าอยู่ในบ้านหลังใหญ่
ครับ
หรือว่าจะเป็นเศรษฐีได้ก็ต้องมีหัวใจเศรษฐีอุอากาสะ
ใช่
อย่างนั้นโยมจะเอาไปท่องอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้
ต้องเอาไปทำด้วย
ครับ
อุก็คือถึงพร้อมด้วยความขยันอุทานสัมปทา
ใช่
อาก็คืออารักษสัมปทาถึงพร้อมด้วยการอารักษา
ครับ
อุก็คือจะต้องขยันหาแล้วต้องรักษาให้ดี
ดี
กะก็คือมี กัลยาณมิตรแล้วก็สสมชีวิตาทีนี้อาจารย์
กัลยาณมิตร ครับ
การจะขึ้นบ้านหลังใหม่ ขึ้นอยู่บ้านหลังใหญ่ก็จะต้องมีหลักธรรมที่อยู่ในบ้าน
ก็มี
ที่นี่ผัวเมียจะอยู่ในบ้านได้ก็ต้องมีหลักธรรม
ก็เหมือนกับบ้าน
บ้านเด้ง
ครับ
เป็นไง
อ้าวบ้านนี่อาจารย์ว่ามีอะไรประกอบ
เอ้าก็มีหลายส่วนอยู่ดอก
มีเสาไหม
มีเสา
มีหลังคาไหม
มีหลังคา
มีฝาไหม
มีฝา
มีพื้นไหม
มีพื้น
นี่ หลักใหญ่ๆของการสร้างบ้าน
ครับ
และหลักใหญ่ๆของคนเราที่จะมีธรรมะที่อยู่ในบ้าน มันก็มีคือกัน
เอาอย่างนั้นบ้านเรามีหลักใหญ่ๆอยู่สี่อย่าง
ใช่
หนึ่งก็คือเสา
เสา
สองก็คือฝา
ฝา
สามคือหลังคา
หลังคา
สี่ก็คือพื้น
คือพื้น
มันมีหลักธรรมเกี่ยวกับบ้านยังไง
เอ้าเขาเรียกว่าตรงนี้ทำของคฤหัสถ์
โอ้ธรรมของฆราวาส
ใช่
ฆราวาสธรรม
คฤหัสถธรรม
หมายถึงยังไงฆราวาสธรรม
อ้าวคฤหัสถธรรมเราจะอยู่ด้วยกันผาสุกต้องอาศัยธรรมะสี่หัวข้อ
เฉพาะโยมหนึ่งก็โยมพรนี่
ไม่จำเป็น
ไม่จะเป็น
บ้านใครก็ได้ ต้องมีธรรมะอยู่ในบ้าน
ครับ ต้องมีธรรมะอยู่ในบ้าน
ใช่
ญาติโยมนั่งฟังเทศน์เดี๋ยวนี้
ธรรมะครองเรือน
ก็ต้องมีธรรมะครองเรือน
ใช่
ถ้าไม่มีธรรมะล่ะ
โอ้อยู่ด้วยกันยาก
อยู่ยากเนาะ
ใช่
นี่
ยกบ้านหลังใหญ่ก็อยู่ไม่มีความ
ที่นี่ เสานี่คืออะไร
เอ้าเสานี่เขาเรียกเปรียบเสมือนสัจจะ
โอ้เสานี่คือสัจจะ
ครับ
โอ้สัจจะ
ใช่
ที่นี่ฝาล่ะ
ฝานี่คือธรรมะ
โอ้ธรรมะ
ครับ
หลังคาล่ะ
ขันติ
โอ้ขันติ
ใช่
ขันติ
ครับ
แล้วก็พื้นล่ะ
พื้นนี่เขาเรียกจาคะ
โอ้จาคะ
ครับ
โอ้นี่เปรียบธรรมะได้
เปรียบธรรมะ
อย่างนั้นดีแหละได้เป็นหัวข้อธรรม
ใช่
เรียกว่าคฤหัสธรรมนะโยมเด้อ
คฤหัสธรรม
โยมจำเอาไว้ ที่นี่เสานี่ลักษณะของเสาบ้านเป็นยังไง
อ้าวมันต้องตรงดิ
ตรงเนาะ
เอา
เอาถ้าเสาเลได้ไหม
โอ้ยเสาไม่ตรงใครเขาจะเอามาทำเขาเอาไปทำฐานดิเนาะ
เสาขดได้ไหมล่ะ
โอ้มันไม่ได้ดอกครับ
เสาตั้งเอ็นเอียงได้ไหมล่ะ
ขนาดเสานะเขายังดิ่งให้มันตรงใช่ไหม
เนาะ
เห็นไหม
บางทีน่ะผมเห็นบางวัดจัน ไปเอาต้นไม้ขดมาทำเสา แต่ยังน้อยๆเขาก็ต้องทิ้งดิ่งให้มันตรงก่อน
ทิ้งดิ่งให้ตรง
ต้องวัดระดับให้มันตรง
ครับ ใช่
ที่นี่เสาเนี่ยมันตรงยังไง
เอ้าอาจารย์เสามันตรงเหมือนกับคนเราต้องมีสัจจะ
เอ้าคนในบ้านเป็นไง
สัจจะซื่อตรง
ผัวกับเมียล่ะ
มันต้องซื่อตรงต่อกัน
ซื่อกินไม่หมด
คดกินไม่นาน
ถ้าเกิดว่าไม่ซื่อตรงต่อกัน
โอ้โยมเอ้ย
ถ้าเกิดโยมหนึ่งไม่ซื่อต่อโยมอาพรล่ะ
โอ้ย
ถ้าโยมพรไม่ซื่อต่อโยมหนึ่งล่ะ
ยกบ้านไม่ได้ดอก
บ้านก็อยู่ไม่ได้ เป็นยังไงถ้าเกิดไม่มีสัจจะซื่อตรงต่อกัน
ลองตัว
ทำไม
ลองตัวไปทำงานตัว
ทำไม
กระจัก
สมมตินี่สมมตินะ
กระจักไปไหน
เป็นไง
กูได้ยินว่าไปอยู่บุรีรัมย์
ถนัดถนนนินทาคนนี่เนาะปากปดแบดปดแบดทีเดียว
ไอ้คนไม่มีสัจจะ
วันๆคือจะไม่ทำอะไรดอกโยมฉันว่า พระองค์นี่คือจะนั่งนินทาเจ้าวัดเนี่ยโยม ฉันว่าไม่ทำไอ้ดอกนั่งนินทาแต่เจ้าวัด
ไม่ใช่
เนี่ยวัดของภาษาเดี๋ยวฉันจะเล่าเจ้าวัดดูเลย ไม่ทำอะไรดอกนั่งนินทาแต่เจ้าวัด ว้ายเจ้าวาดวัดผมนั่นไม่เคยทำอะไรสักอย่างดอกบาตรก็ไม่เหม็นกินก็ไม่ล้างว้าย
อ้าว ไม่ใช่ คนเรามันต้องมีสัจจะ
ฮะ เอ้าต้องสัจจะ
อ้าวความจริงใจต่อกัน
นั่น
ซื่อตรงต่อกัน อาจารย์นี่เขามีความจริงใจเห็นไหม
ครับ
โยมพรไปอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
นี่คนเราถ้าไม่มีความซื่อตรงซึ่งกันและกัน
เขาบอกซื่อตรงจงรักหนักแน่น
เห็นไหมเรา
ชีวิตคู่จะอยู่ด้วยกันได้
ลองตัวเราไม่ซื่อตรงออกจากบ้านไม่ได้เป็นอื่น
อันนี้สมมติเด้อสมมตินะโยมหนึ่งนะ
ใช่
สมมติ
โอ้ยแม่หนึ่งนี่เขาไม่ต้องห่วงดอกเขาเป
เนาะ
สบายใจ แม่กับพรเขาซื่อตรงตลอดเวลา
นั่น
แต่ก่อนนี่ไม่ใช่อยู่แต่แค่นี้เสียงบอกไปทำมาหากินอยู่ต่างจังหวัดไปกันสามไปกันภาคใต้ไม่ใช่นี้
ครับ
ใช่ไหม
นั่น
ไปอยู่ภาคใต้
นั่น
ด้วยก็มาค้าขายก็ด้วยสัจจะจริงใจ
ไม่มีนอกมีใน ใช่ไหมล่ะ
ใช่นี่คนเราอาจารย์อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
ถ้าซื่อตรงต่อกันเสีย ชีวิตครอบครัวก็ไม่บาดหมาง ถ้าซื่อตรงต่อกันเสีย ชีวิตครอบครัวก็ไม่เดือดร้อน
ใช่
ถ้าซื่อตรงต่อกันเสีย ก็ไม่มีอะไรมีนอกมีใน
ของอะไร
เชื่อใจกันได้
มันตรงมันก็ดีไปอย่าง
เนาะ
ใช่ไอ้ของคดเคี้ยวมันถามว่ามันไปถึงไม่ถึงแต่มันก็เสียเวลา
ครับ
เหมือนกับคนเรานี่เดินทางสายตรง
ไง
ยัง
ถึงไว
ใช่มันก็ถึงวัยโยม
ครับ
จุดหมายปลายทาง
ครับ
เราไม่ต้องคดเคี้ยวเลี้ยวงอไปไหน
นั่น
อย่างนั้นแหละชีวิตครอบครัว
ครับ
นี่เห็นไหมปู่ย่าตายายทำไมเขาอยู่กันบางครั้งบางทีเอากินล่มตายหายจากก็ย้อนอาศัยความสัจจะ
ครับ
ซื่อตรงซึ่งกันและกัน
ซื่อตรงซื่อตรง
ใช่
อย่างงั้นโยมหนึ่งก็ต้องซื่อตรงต่อโยมพร
ใช่
โยมพรก็ต้องซื่อตรงต่อโยมหนึ่ง
ครับ
ชีวิตครอบครัวคนอื่นคือกันญาติโยมมีผัวมีเมีย
ใช่
มีลูกก็ต้องซื่อตรงต่อพ่อแม่
อ้าวก็เหมือนกัน
พ่อแม่ก็ต้องซื่อตรงกับลูก
ใช่
โอ้ชื่อกัน
เมน นี่ก็คือเสา
ครับ ยังไงพระเดชพระคุณครับเป็นยังไงดิ
ครับครับนี่คือเสาไง
เสา
ธรรมะที่อยู่ในบ้าน
ครับ
ที่เองเอามาสร้างบ้านได้
ครับครับครับ นี่คือเสาบ้าน
ต้องมี เสาบ้าน
อ๋อ
สัจจะ
สัจจะ ที่นี่ฝาบ้านล่ะ
ฝาบ้านเขาเรียกว่าธรรมะ
ขอบคุณนายช่างอย่างนั้นธรรมะ
ธรรมะ
ธรรมะคืออะไร
ธรรมะข่มจิตข่มใจ
โอ้ โหต้องข่มนี่
ครับ
นำคุณเอาไว้ใน
น้ำใสไว้นอก
ถ้าเกิดไม่ข่มเอาไว้ล่ะ
โอ้ ไม่ชนะจะทะเลาะเบาะแวงกัน
เนาะ
โยมเอ้ย ไอ้ธรรมดาลิ้นเขาฟันใช่ไหม
ชีวิตคู่ธรรมดาอาจารย์
ลิ้นเขาฟันเนาะ
เขาบอก ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันมันกระทบ
ใช่
บางครั้งขบห่อเลือดมันเชือดเฉือน
เห็นไหม
ผัวเมียอยู่ด้วยกันเป็นมิตรในเรือนย่อมเชือดเฉือนกันบ้างบางเวลา มีบ้าง
มีบ้างครับ
ต้องมีอาคอไม่พอใจกันบ้างแหละ
กระทบกระทั่งบ้างก็เหมือนกับฝาเห็นไหม
ครับ
อาจารย์ฝาน่ะบางครั้งบางทีเจออะไรบ้าง
ครับ
ลมเจอไหม
ใช่
โยม เป็นเดี๋ยวจะเจอทางลม
เจอลมเจอฝน
เออ
เจอพายุ
ใช่
เจอฝุ่นพัดมา
ใช่
นั่น
ถ้าเองมีตรงนี้เองป้องกันได้
นั่น
ไอ้สิงสาราสัตว์บางครั้งบางทีมันจะเลื่อยเข้าบ้าน
ฝาบ้านป้องกันขโมยได้
ขโมยได้
ป้องกันสัตว์ได้
ใช่
ป้องกันยุงได้ ป้องกันหมดแมงได้
ครับ
ฝาบ้านก็ป้องกันคนในบ้านได้
ใช่
นั่นธรรมะช่วยป้องกันคนยังไง
ข่มจิตข่มใจ
ข่มใจ
ครับ
ตัวรู้จะข่มจิตข่มใจเลย
เอาอาจารย์บางครั้งบางทีเดี๋ยวคนนุ่นพูดนุ่นเดี๋ยวคนนี้พูดนี่บางสิ่งบางอย่างจักจริงไม่จริง
ต้องข่มเอาไว้ก่อน
ต้องข่มไว้ในโยม
โยมหนึ่งเด้อ
เขาเรียกว่าใช่
เกิดเขามาเล่าเกิดเขาแกล้งงี้เอ้า
เออ
ไอ้หนึ่ง
ไม่
เห็นตะพรเด็
ทำไม
ไปเที่ยวคลับเที่ยวบา
นี่
จะไปกับสาวไหนงามงาม
นี่
ไอ้หนึ่ง
มากูว่าอีหนึ่งมันก็งามกินมันจะไปมีใหม่ได้นี
นั่นเด็ นั่นแล้ว
่
เกิดเขามาเล่าอย่างงี้ล่ะ
เอาขึ้นหัน
เกิดไม่ข่มใจเอาไว้
โอ้ยปึงปึงปึงเปิดลิฟต์
ว้ายโกรธโมโหขืนหันเลยทีนี้
ใช่
มาทีมันอยู่ไหนเว้ย
เออ
โมโหแล้ว
ต้องข่มใจ
ต้องข่มใจ
ครับ
จิตตีกันทะเลาะเบาะแวงกันตีกันหัวรังข้างแตกไม่ได้
เออ
นี่ธรรมะในบ้านต้องมีข่มมาไว้
ต้องข่มจิตข่ม
ไม่ใช่ผัวจะข่มเมียเมียจะข่มผัวไม่ใช่
ไม่ใช่ให้เมียมาข่มผัว ไม่ใช่ให้ผัวมาข่มเมีย
นั่น
เองตรงนี้เอาธรรมะข่มจิตข่มใจเอง
ครับ
อะไรควรพูด
นั่นเอง
อะไรไม่ควรพูด
ต้องข่มเอาไว้
เขาเรียกว่าใช้วิจารณญาณ
ครับ
ไตรตรองเสียก่อน
ไต่ตองแล้วจึงพูดจึงทำ
ใช
โง่ต้องข่มใจเอาไว้
่ ต้องข่มใจด้วย
นี่คือธรรมะฝาบ้าน
ฝาบาน
อ๋อธรรมะแล้วก็หลังคาล่ะ
หลังคา
เกี่ยวกับอะไร
เปรียบเสมือนเขาเรียกว่าตรงนี้
ขันติ
ขันติ
เป็นไง
อดทน
เอาหลังคามันทนนี่
เอาก็ทนละวะโน
ถ้าหลังคาไม่ทน
อยู่ไม่นานดอกโยมแม่แดดออกปัดวันอ่ะ
เนาะ
ร้อนขนาดไหน
ฝนตกมาไหมไง
โอ้ยงอกกับบางทีเรื่องปึ้ง
เด็กน้อยยิงลูกกระสุนมา
อ้าวก็ถูกแต่หลังคา
มีฝนตกมากระแทก
ก็ใส่หลังคาก่อน
มีต้นไม้หักใส่
บางทีก็โดนหลังคาก่อน
เนาะ
เออ
แกต้องมีหลังคา
ใช่ คนเองมันก็ต้องมีความอดทนด้วย
นั่นคืออะไร
เออตรงนี้ก็คือหลังคาขันติ
ครับ ขันติ
ความอดทน
ครับอดทน
อดทนต่อการทำงาน
ถ้าหลังคาไม่ทนก็อยู่ไม่ได้
ของทนดีไหม
เนาะของทนดีเลย
ดีดิ
บ้านทนดีไหม
ดีโยม
ที่ดินทนดีไหม
ดี
รองเท้าทนดีไหม
ดี
เสื้อผ้าทนดีไหม
ดี
เนี่ยไม้นี่ทนดีไหม
ดี
เก้าอี้ทนดีไหม
ดี
เสื้อผ้าทนดีไหม
ดี
ของทนมันดี
อ้าวเห็นไหมวันนี้ถ้าโยมพรไม่ทน
ครับ
โยมหนึ่งไม่ทน
ครับ
อาจารย์
อืม
อดทนนะหาการหางานทำ
อืม
ตากแดดหนาดำจนเอาคล่ำเครียด
ครับ
ตรงไหนที่มันจะทนได้เพื่อเงิน ที่จะมาสร้างครอบครัว
ครับ
เพื่ออนาคตลูกของเราภายภาคหน้า
นั่น เนาะ
นี่ก็ลูกเขามี สองคนเนาะเห็นไหมอาจารย์นี่ก็อาศัยทนเพื่อใครเรา
มีลูกสองคน ครับ
ก็อาศัยทนเพื่อลูกเพื่อปากเพื่อท้อง
อดทนต่อการเลี้ยงลูก
นาน
อดทนต่ออารมณ์
ใช่
อดทนต่อความลำบาก
ใช่
อดทนต่อความตรากตรำ
นี่
อดทนต่อความทุกข์ความยาก
ครับ
อดทนต่อสิ่งต่างๆ
สภาวะแวดล้อมมันต้องทนทุกอย่างคนถ้าไม่ทนนะอาจารย์
เป็นไง
พอแดดออกแล้วก็เขาล่มฝนตกก็อ้างนู่นอ้างนี่
อ้างว่าร้อนนัก
นี่ อ้าง
เลยไม่ทำงาน
ไม่ทำสักอย่าง
อ้างว่าเหนื่อยนัก
เหนื่อยนักก็ไม่อยากทำ
อ้างว่าหิวนัก อ้างว่าร้อนนัก
พอให้กินแล้ว
อ้างว่าหนาวนัก เลยไม่ทำงาน
นั่นแล้ว
โอ
คนนี้เขาเรียกว่าไม่มีความอดทน
้ ครับ
สังเกตดูเถอะ
ทำไม
คนไหนอดทนเขาก็อยากได้ให้ลูกเขย
ครับ
เขาก็สามารถที่จะยกลูกสาวให้ได้
นี่ต้องทนเนาะ
ต้องทน
นี่คือหลังคาบ้าน
เอ็งบวชนี่ทนไหมนี่
ทนเด็
เห็นไหมโยนทำไมทนก็อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
ของอะไรถ้าทนก็ดีเหมือน
นั่นเด้
เป็นพระก็ยังต้องทน
ครับ
โยมเฉลาเดินทางมาเนี่ยก็ต้องทนไม่ใช่ใช้เวลาไม่ใช่น้อยๆ
เนาะ
ก็อาศัยความอดทน
ครับ
อดตามมาบันทึกเทปนะอาจารย์บางครั้งบางทีแดดร้อนที่ตาย
ครับ
งอก็ต้องอาศัยความอดทน
อดทนนะดิ
เพื่อต้องการให้ประชาชน
ครับ
ชาวพุทธของเราได้ฟังเทศน์ก็ต้องมีความอดทน
นั่นเลย ใช่ไหมล่ะ
ใช่
นี่อย่างนั้นแสดงว่า
อดทน
ต้องมีความอดทน
ใช่
ต้องมีความขันติ
เป็นธรรมะในบ้าน
เองจะเผยแผ่ธรรมะได้โยมเฉลาจะเอาธรรมะไปเผยแผ่ได้ก็ต้องอดทนต่อคำครหานินทา
ใช่
บางทีเขาอาจจะว่าโยมเฉลานี่ทำธุรกิจ
นี่
เอาทำเขาเรียกว่าอะไรนะ พุทธพาณิชย์หรือเปล่า
ใช่
นี่ไม่ใช่เพราะแกช่วยเผยแผ่ธรรมะ
ใช่
ช่วยกระจายธรรมะไปมาวันนี้ก็ไม่ได้อะไร
ครับ ได้ทั้งนั้น
แค่เอาธรรมะไปเปิดอยู่ทางสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์เฉยๆ
นั่น
มาเป็นตัวแทนของญาติโยมหลายคนที่อยากจะฟังเทศน์
ใช่
เพราะว่าหลายคนไม่ได้มาฟังตรงนี้เขาก็ติดตามเขาก็ถามว่าเป็นไงชุดใหม่ชุดอะไรมีพระมาเทศน์ไหมเอาไปเผยแผ่ได้
เอา นั่น
นี่ไหมล่ะ
ครับ
นี่แหละเป็นการเผยแผ่ธรรมะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
นี่
ครับนี่คืออะไร
อดทน
อดทนขันติ
ใช
ชีวิตค่รอบครัวก็ต้องมีความทน
ครับ
บ้านก็ต้องมีหลังคา
หลังคา
หลังคาทน
ครับ
ที่นี่บ้านเนี่ยต้องมีพื้นบ้าน
เอามีเลยครับ
พื้นบ้านคือธรรมะข้อไหน
จาคะ
จาคะแปลว่าอะไร
เสียสละ
ทำไมพื้นบ้านต้องเสียสละ
อ้าวพื้นบ้านเสียสละทุกอย่างโยม
เสียสละยังไง
อ้าวอะไรส่วนมากที่เอาไปวางเห็นไหมวางกันไหน
ครับ
ฮะ
วางก็พื้น
ตู้เย็นได้มาไปวางกันไหน
เอาวางก็พื้นบ้าน
บางครั้งบางทีได้ของมาไปตั้งกันไหน
ก็ตั้งก็พื้นบ้าน
เตาแก๊สตั้งกันไหน
ก็ตั้งก็พื้นบ้าน
หม้อหุงข้าวตั้งกันไหน
ก็ต้องตั้งก็พื้นบ้าน
เห็นไหมต้องเสียสละ
ต้องเสียสละ
บางครั้งบางทีจะทำนั่นอะไร
ตู้เตียงโลกเวลาวางลากไปมาไปมา
ก็อาศัยนี่แหละโยมเว้ย
ขูดขีดพื้นบ้าน
นั่นเสียสละขนาดไหน
ต้องเสียสละ
ขนาดเองมีลูกน้อยลูกอ่อน
ครับ
บางครั้งบางทีพื้นบ้านโยมเอ้ยงอก็ต้องทนขี้ทนเยี่ยวเดี๋ยวลูกก็เยี่ยวรถเยี่ยวดวงก็เดียกขี้ใส่
แสดงว่าพื้นนี่ต้องเสียสละมาก
เสียสละครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช
โอ่้ เพื่อนบ้านต้องเสียสละ
ครับ
อย่างนั้นคนเราจะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว
ผัวก็ต้องเสียสละ
ต้องมีจาคะยังไง
อ้าวเมียก็ต้องเสียสละ
เมียต้องเสียสละ
ใช่
ผัวก็ต้องเสียสละ
เสียสละ
เสียสละอะไรบ้าง
บางครั้งบางทีไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันดอกเสียสละทำงานทำการ
ครับ
ไม่ใช่เอาแต่ความอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
โอ้เสียสละต้องไปทำงานนอกบ้าน
เอา
ไปต่างจังหวัด
ก็ลูกตั้งสอง
ใช่ไหมเรา
ไหนจะขาดลงเราโรงเรียน
เสียสละให้ลูก ลูกจะได้มีงานมีการดีๆ
จะได้สมนาสมเน
ลูกจะได้เรียนสูง
คนอื่นเขาเรา
ๆจ้า
คนอื่นเขาจะได้เทียมหน้าเทียมตา
ใช่ไหมเรา
ไหนจะอาจารย์
ครับ
ถ้าไม่เสียสละไอ้รถขับทุกวี่ทุกวัน
นั่น นั่น
ใครเราจะไปหากระตังมาส่ง
โอนแล้ว
ก็ผัวก็ต้องเสียสละทำงาน
ต้องเสียสละเด้
เมียก็เสียสละดูลูกเอาดีก็แบ่งกันเสียสละ
ครับ แม่น
ต่างคนถ้าไม่ยอมเสียสละซึ่งกัน
เป็นไง
อีกนะอาจารย์จะยกบานใหญ่ไม่ได้ไหม
ได้ดอก อย่างงั้นถือว่าต้องเสียสละ
ใช่
เสียสละความสุขส่วนตัว
ใช่
เสียสละให้ปัน
ใช่
เสียสละในส่วนที่ต้องไปทำงานทำการ พ่อก็เสียสละให้ลูก
ใช่
ลูกก็ต้องรู้จักเสียสละไปอดทนที่จะไปเราเรียนศึกษา
ครับ
เพื่อให้พ่อแม่สบายใจ
ใช่
นั่นแสดงว่ามีความเสียสละ
ครับ
นี่คือจาคะเนาะ
จาคะธรรมะ
นี่จาคะ
ใช่
นี่คือเรียกว่าเป็นการเสียสละ
ธรรมะในบ้าน
โอ้ธรรมะในบ้าน
ครับ
ทั้งสี่ข้อ อย่างงั้นพระเดชพระคุณครับ
นี่
ธรรมะทั้งสี่ข้อ